สวัสดีครับจันจานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการใช้งานโปรแกรม FluidSIM นะครับ ร่วมกับโปรแกรม GX Works แล้วก็เชื่อมด้วย เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี นะครับไอเดียของงานมาจากการที่ว่าเราใช้โปรแกรม FluidSIM นะครับ ในการจำลองการทำงานของพวกวงจร pneumatic นะครับ ในเนี้ยมันจะมี part ที่เป็น พี แอล ซี อยู่แต่ว่าฟังก์ชันไม่ครบนะครับ ส่วนในตัว GX Works นะครับ เป็นโปรแกรมของ Mitsu เอาไว้ใช้ในการเขียน ladder นะครับ แล้วก็ write ลง พี แอล ซี ได้ แต่ว่าเวลาที่ทำ simulation นะครับ มันจะต้องทำการหลอกสัญญาณ แล้วเราจะต้องจินตนาการนิดนึงว่าอะไรมันทำงานอยู่ มันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดมันเชื่อมโยงกันได้ก็น่าจะทำให้เรา ออกแบบแล้วก็จำลองการทำงานอะไรต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยไปหาในเน็ตนะครับ ปรากฏว่ามีคลิปของคนไทยทำเอาไว้นะครับ โอ้ขอบคุณพี่เขามากสุดยอด อันนั้นเป็นตัวตั้งต้นของตัวคอนเทนต์นี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะจะอัดคลิปประมาณสัก สาม คลิป สี่ คลิปไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวจะอธิบายโดยละเอียดนะครับ จะได้ทำตามได้ โอเค ทีนี้โปรแกรมต่างๆ ที่เราจะต้องมีมีดังนี้นะครับ ตัวแรกที่เราจะต้องมีก็คือเราจะต้องมี จี เอ็กซ์ ครับ อ่า GX Works สอง นะครับ อ่าเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะ อ่าตัวนี้นะครับ เราจะต้องมี GX Works สอง ตัวหนึ่ง อย่างที่ สอง ที่เราจะต้องมีก็คือ FluidSIM นะครับ อ่า FluidSIM ก็ ตัวนี้นะครับ โอเค เป็น นิวเมติก นะครับ อีกอันที่เราจะต้องมีก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี ครับ ตัวนี้ครับก็ไปหาโหลดมาแล้วกันนะ จะใช้ trial version หรือว่าจะใช้แบบไหนก็ลองไปจัดการกันก่อนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนของการทำงานนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ไปตามชีตเลยพอดีแก้หนังสืออยู่ อย่างที่ หนึ่ง เปิด จี เอ็กซ์ ขึ้นมาก่อนเลยครับ GX Works สอง โอเค ไม่ทันตรงไหนก็ stop แล้วก็ ดูตามเอานะครับ เปิดโปรเจกต์นะครับ เปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา อ่าฮะ แล้วก็เลือกตัว ซีรีส์นะครับ ให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็เลือกตัวรุ่นของ ซี พี ยู นะครับ ให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Simple นะครับ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เลือกเป็น Ladder นะครับ เสร็จปุ๊บกดโอเค เสร็จละ ตัวนี้เราก็เปิด Simulation ได้เลยนะครับ ไปที่แท็บออนไลน์ขอโทษที Debug แล้วก็ไปที่ Start Stop Simulation นะครับ มันก็จะทำการเปิดตัว Simulation ออกมาอย่างนี้ อ่า มันก็จะเหมือนกับการ write โปรแกรมเปล่าๆตัวนี้แหละครับ เข้าไปในตัว อ่า พี แอล ซี เนาะ แล้วก็เปิดตัว Simulation ตัวนี้นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเบื้องต้นเราไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จละ ทีนี้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก่อนจะไปนะครับ ไปที่แท็บออนไลน์ แล้วก็กด Monitor แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ที่เมาส์อยู่เนี่ยนะ Device Buffer Memory Batch นะครับ เปิดขึ้นมา มันจะเปิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้เราพิมพ์ไปเป็น ดี ศูนย์ แล้วกันครับ แล้วก็ Enter อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สัญญาณตัวนี้ในการมอนิเตอร์กันนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเห็นเป็นแบบ สอง จอเนาะ ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ Tile Vertically นะครับ มันจะโชว์ สอง จออย่างนี้ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ จะเอายังไงก็แล้วแต่ Tile Vertically อ่ะ หรือว่าถ้าเกิดจะดูจอเดียวก็เปิดเต็มจออย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเราเปิดเป็นแบบอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าจอฝั่งนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อ่ะ จะเปิดค้างไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วของส่วนของ จี เอ็กซ์ นะครับ ถัดไปเราไปเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า เดี๋ยวจะ drop ตรงนี้ลงไปก่อน ถัดไปเราไปเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ โอ พี ซี Configurator นะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมาเนาะ หน้าตาของโปรแกรมเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะลบตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้เริ่มใหม่กันง่ายๆนะ หน้าตาเป็นโปรแกรมอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราเริ่มต้นมาเราคลิกขวาเนาะ แล้วก็ new เอ็ม เอ็กซ์ device นะครับ เปิดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่เคยตั้งอะไรเลย มันน่าจะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ เออ แต่ว่าของจันจันทำมาหลายทีแล้วล่ะ งั้นจันก็จะเป็น D ดี อี วี ไฟว์ แล้วกันนะครับ dev dev ห้า แล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็กดตรงนี้นะครับ configuration เออ configure configure นะครับ เออ แล้วเราเลือกตรงนี้นะ ให้เป็น จี เอ็กซ์ Simulator สอง นะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับ มันก็คือตัว simulation ของ จี X Works สอง นั่นเอง อ่า เราคลิกตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เราเลือกตรงนี้ให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู ตรงนี้นะครับ ซี พี ยู Series นะครับ เลือกให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกด finish อ่ะ ตรงนี้เรากด communication test นะครับ เป็นการเอ่อเป็นการทดสอบการเชื่อมต่อนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อได้มันจะต้องขึ้นหน้าจอ pop up ประมาณนี้ เดี๋ยวจันขอเช็คในตัว capture หน้าจอก่อน อ่ะ โอเค ขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ เออ แล้วเราก็กดโอเค ตรงนี้เรากด save ปิดนะครับ เราจะได้ไอตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนาะ dev ห้าโผล่มาตรงนี้นะครับ อ่ะ เราคลิกขวาตรง dev ห้านะครับ แล้วก็กดที่เป็น new data tag นะครับ โอเค แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งตัวนะ หน้าต่าง pop up นะครับ เดี๋ยวจันขอเช็คโปรแกรม capture ก่อน โอเค มาแล้ว พิมพ์ตรงนี้เป็น input นะครับ อ่า ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น ดี ศูนย์ นะครับ แล้วตัวนี้เราเลือกเป็น read and write ตรงนี้แหละ แล้วตรงนี้เราเลือกเป็น word นะครับ อ่า ตัวนี้มันมี หนึ่งพัน millisec อยู่นะครับ เราเปลี่ยนตัวนี้เป็น ห้า millisec นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีกด add new ตรงนี้นะ add new ตรงนี้เราตั้งชื่อตรงนี้ให้เป็น ห้า millisec นะครับ ห้า เอ็ม เอส เออ แล้วก็เปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน ตรงนี้ให้เป็น ห้า นะครับ แล้วก็กด save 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 ออกไปเนาะ ของอาจารย์จันมีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจะเลือกเลยแล้วกันนะ เสร็จปุ๊บกด save นะครับ อ่า ตรงนี้จะขึ้นเป็น input แล้วนะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น input นะครับ ทำแบบเดิมกับ ทำแบบเดิมอีกรอบ แล้วก็ตั้งเป็น output นะครับ อ่า คลิกขวา อ่า new data tag นะครับ ช้าๆนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นชื่อ output โอเค แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เราจะใช้เป็น ดี หนึ่ง แล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราใช้ ดี ศูนย์ เนาะ ตอนนี้เราจะใช้ตรงนี้เป็น ดี หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ใช้ read and write เหมือนเดิม ตรงนี้ใช้ word เหมือนเดิม ไม่ต้องทำอะไร ตัวนี้เปลี่ยนความเร็วเป็น ห้า millisec ซะ แล้วก็กด save อ่ะ แล้วตอนนี้เรามี input output อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดไปเรากดตรงนี้นะ เดี๋ยวจะขอเช็คก่อนนะครับ กด view แท็บ view นะครับ แล้วก็เลือก monitor view อ่า มันจะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเลขขึ้นมาตรงนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวจันเปิดโปรแกรมตัวนี้ไว้ทาง อย่างนี้แล้วกันนะครับ จันเปิด จี เอ็กซ์ เอาไว้ฝั่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวพยายามทำอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ณ ตอนนี้ครับ มันจะต้องคุยกันระหว่าง สอง โปรแกรมนี้นะ ตัวซ้ายเป็น GX Works นะครับ ตัวขวาเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โอ พี ซี นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองหลอกสัญญาณนะครับ วิธีการหลอกสัญญาณก็เดี๋ยวเราจะลอง Input ก่อนเนาะ Input นะครับ มันจะเชื่อมโยงกับ ดี ศูนย์ นะครับ ส่วน Output มันจะเชื่อมโยงกับ ดี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะจะหลอกฝั่งนี้ก่อน อาจารย์คลิกขวานะครับ แล้วก็กด write to tag หลังจากนั้นเปลี่ยนค่านะครับ เป็นอะไรก็ได้ เช่น เปลี่ยนค่าเป็น สอง แล้วก็กด enter นะครับ ดังนั้นค่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น สอง ตรงที่เมาส์อาจารย์วงนะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สอง ด้วยนะครับ นั่นแปลว่า สอง ตัวนี้มันคุยกันแล้ว สำหรับตัวนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนค่า ดี หนึ่ง เราลอง double click นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าตรงนี้ ดี หนึ่ง เนาะ เปลี่ยน value ตรงนี้นะครับ เป็น ห้า สมมติ แล้วก็กด enter ดังนั้นตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น ห้า นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ห้า นั่นแปลว่าตอนนี้สองตัวนี้มันคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ งั้นตอนนี้กี่นาทีแล้วเอ่ย เดี๋ยวขอดูที่อัดไว้ก่อน อ่า งั้นเดี๋ยวเรา stop ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่มัน สิบ นาทีละแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ